พรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้เป็น matchday ที่ 20 แล้วนะครับ เท่ากับว่าเริ่มต้นนับหนึ่งของเลกที่ 2 อย่างเป็นทางการครับ ซึ่งคู่ที่ทำการแข่งขันในวันเสาร์เนี่ยมีคู่ใหญ่เพียงแค่ 2 ทีมเท่านั้นนะ นั่นก็คือแอสตันวิลล่านะครับที่เตะก่อนเพื่อนเลย สามารถเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 3-1 ตามด้วยคู่ปิดท้ายครับ นั่นคือทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลบุกไปเยือนบอร์นมัธปรากฏว่าสามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับเจ้าบ้านได้ 2-3 นะครับ และชัยชนะในเกมนี้ของลูกทีมมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยกลายเป็นการคว้า 3 คะแนนนัดที่ 5 ติดต่อกันครับ หลังก่อนเปลี่ยนศักราชใหม่เนี่ยมิเกลอาร์เตต้าครับพาทัพเดอะกันเนอร์เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ 4-1 เท่ากับเป็นการแก้แค้นและก็ยิงคืนแบบทบต้นทบดอกนะครับ หลังจากที่เกมแรกเจอกันแอสตันวิลล่าครับสามารถเฉือนเอาชนะเดอะกันเนอร์ไปได้ 2-1 เท่ากับว่าอูไนเอเมรี่ที่มีความแค้นฝังหุ่นกับอาร์เซนอลเมื่อเจอทัพเดอะกันเนอร์เมื่อไหร่ ยกระดับแอสตันวิลล่าครับขึ้นมาสู้กับอาร์เซนอลได้แบบคู่คี่สูสี ถึงแม้จะนัดล่าสุดแพ้แบบสกอร์ห่างนิดนึงแต่ก็แอบเข้าใจได้ตรงที่ในเกมนั้นครับอูไนเอเมรี่ไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับอย่างบูบาก้ากามาร่าในการลงสนามนะแล้วโอนาน่าก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปด้วยทำให้พอมันไม่มีฟิลด์ตัวรับทุกอย่างมันเลยรวนอย่างที่ POJJI เคยบอกไปว่าจุดแข็งของแอสตันวิลล่าคือมิดฟิลด์ตัวรับคู่นี้แหละครับ ทางด้านเจ้าบ้านบอร์นมัธครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ต้นซีซั่นครับว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์แล้วนะ เพราะพวกเขาครับถึงแม้จะปล่อยแข้งตัวหลักออกไปหลายราย แล้วก็ดึงแข้งใหม่เข้ามาแต่แข้งใหม่ยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัว แต่ปรากฏว่าช่วงต้นฤดูกาลครับอันโดนี อิลาโอลาสามารถพาทัพเดอะเชอรี่สทำผลงานได้ดี จนกระทั่งเคยขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงด้วยซ้ำครับ แต่พอเข้าสู่เฟสที่ 2 ครับบอร์นมัธของอันโดนี อิลาโอลากลับพลิกฟอร์มจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะ เพราะหลังจากที่แพ้คาบ้านต่ออาร์เซนอลครับบอร์นมัธไม่สามารถชนะใครเป็นนัดที่ 11 ติดต่อกันเข้าไปแล้วนะ อยู่ในยุคของอันโดนี อิลาโอลาเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นบอร์นมัธไม่ชนะใครยาวนานเท่านี้มาก่อนเลยนะครับ ถ้าชัยชนะนัดสุดท้ายของบอร์นมัธเนี่ยต้องย้อนกลับไปในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนะที่เปิดบ้านเอาชนะ Nottingham Forest ไปได้ 2-0 นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเดี๋ยว POJJI จะมาสรุปครับ 3 เหตุผลว่าทำไม อาร์เซนอลถึงสามารถบุกไปชนะบอร์นมัธได้นะครับเหตุผลแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าบอร์นมัธตั้งรับดีแค่ครึ่งเดียวครับคือด้วยฟอร์มที่ต่างกันฟ้ากับเหวนะของบอร์นมัธกับอาร์เซนอลนะครับทำให้อันโดนีอิลาโอล่าครับพอที่จะรู้ตัวเองเป็นอย่างดีว่าถ้าฉันบุกใส่ถึงแม้จะเล่นในบ้านนะอาร์เซนอล อาจจะโดนสวนแล้วก็โดนเล่นงานได้อย่างแบบเขาเรียกว่าสกอร์อาจจะห่างกว่านี้ ทำให้อิลาโอล่าครับตัดสินใจเล่นเกมรับเป็นหลักและก็รับลึกด้วยสิ ซึ่งกลายเป็นว่าบอร์นมัธมารอจังหวะสวนกลับแทนนะครับใน 45 นาทีแรกเกมรับของบอร์นมัธ มีวินัย มีสมาธิที่ดีครับช่วยกันไล่ช่วยกัน press เพื่อไม่ให้อาร์เซนอลเนี่ยต่อบอลกันได้ตามสไตล์นะครับบอร์นมัธรับลึกครับพออาร์เซนอลพาบอลเกินมาที่แดนของบอร์นมัธเมื่อไหร่หรือแดน3เมื่อไหร่เนี่ยเป็นบอร์นมัธก็จะเริ่มเข้าหาผู้เล่นอาร์เซนอลแล้วแต่ถ้าอาร์เซนอลเคาะบอลอยู่ในแดนตัวเองเนี่ยบอร์นมัธก็จะไม่ไล่บอลนะครับก็จะถอยกันลงมายิ่งอาร์เตต้าครับตัดสินใจส่ง2ปีกขวาซ้ายเนี่ยตัวจริงเป็นโนนี่มาดูเอเก้กับกาเบรียลมาติเนลลี่ครับก็ทำให้ทั้งอเล็กซ์ ซิเมเนสกับอาเดรียนทัฟเฟิร์ดเนี่ยไม่ได้เจองานยากเท่าไหร่เลยครับรับมือได้ง่ายกว่าที่คิดไว้ครับ เพราะทั้งมาดูเอเก้และก็กาเบรียลมาติเนลลี่ครับทำได้เพียงแค่ยึกยักอ่ะพยายามจะลากไปทางซ้ายทีพยายามจะตัดเข้าในไปซ้ายไปขวายึกยักเต้น footwork อยู่อย่างนั้นครับแต่ไร้ประสิทธิภาพในการเข้าทำครับไม่ว่าจะตัดในมาเพื่อหาโอกาสยิงหรือจะพยายามจ่ายเข้ากรอบเขตโทษให้ทางด้านของโยเคเรสลุ้นทำประตูก็ตามนะครับดีๆก็แค่จังหวะเดียวของมาดูเอเก้นะที่ลากหนีเซเมนโยจนถึงเส้นหลังก่อน cut back เข้ามาในกรอบเขตโทษจังหวะเริ่มต้นของประตูตีเสมอพอจังหวะสุดท้ายที่มาดูเก้ยัดเข้ามาเนี่ยบอลก็ขุกขิกขุกขิกไปแล้วก็ไปเข้าทางกาเบรียลมาการเยสยิงเข้าไปถือเป็นการแก้ตัวได้สำเร็จหลังจากก่อความผิดพลาดอย่างมหันต์นะลูกที่กาเบรียลทำเสียจนถึงขั้นเสียประตูเนี่ย มันก็ง่ายดายเกินไปทั้งที่ไม่มีผู้เล่นบอลหมัดเข้าไป press อ่ะจริงๆกาเบรียลมาการเยสจับบอล แล้วค่อยมองแล้วค่อยตัดสินใจจ่ายไม่ช้าเกินไปนะครับแต่จังหวะนั้นเราไม่รู้จริงๆว่ากาเบรียลมาการเยสคิดอะไรอยู่อยากจะเล่นเกมเร็วขนาดนั้นเลยเหรอถ้าจากการวิเคราะห์มีเดแคนไรส์ครับที่จ่ายทะแยงขวาออกไปแบบนี้ใกล้สุดละถ้าจะให้ซาลิบาเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงเกินและก็มีเอวานิซอนยืนอยู่ตรงนั้นครับสุดท้ายเหมือนมากันเยสพยายามจะรีบจ่ายเกินไปบอลมันเลย จ่ายเบี้ยวและก็มาถึงเอวานิซอนหลุดเข้าไปยิงง่ายๆเลยเพราะดาบิดอารายาอุตส่าห์ออกไป อยู่ให้มาการเยสสามารถจ่ายคืนให้รายาเซตบอลได้ครับแต่สุดท้ายรายาเลยต้องวิ่งกลับมาแล้วก็ไม่ทันการนะเสียประตูขึ้นนำไปครับ เท่ากับว่าครึ่งแรกเนี่ยอย่างที่บอกว่าบอลมัด สามารถเล่นเกมรับได้ดีครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยจ่ายได้เพียงแค่ออกข้างถ่ายไปถ่ายมาโอเดกาต้องลงต่ำอ่ะเพื่อลงมาล้วงบอลแล้วก็พยายามสร้างสรรค์เกมจากแดนตัวเองนะครับนั่นก็เลยทำให้โอเดกาเสียประโยชน์ในเกมรุกไม่ว่าจะจ่าย killer pass หรือโอกาสยิงหน้ากรอบเขตโทษนั่นเองแต่บอลหมัดนี่สิเล่นดีเกมรับแค่ครึ่งแรกครับพอครึ่งหลังมาเนี่ยกลายเป็นว่าเสียสมาธิเร็วทำให้เกมรับแตกแถวแต่มันก็เข้าเหตุผลที่2ด้วยเป็นเพราะว่ามิเกลอาร์เตต้าครับสั่งให้ลูกทีมเล่นเกมรุกในครึ่งหลังที่เข้มข้นขึ้นครับมันเลยส่งผลต่อเกมรับบอลหมัดจนกระทั่งมาเสียประตูที่2ทั้งที่เวลายังผ่านไปไม่ถึง10นาทีของเกมดีด้วยซ้ำครับแล้วก็เป็นมาตินโอเดกานะครับที่พอมีพื้นที่ในกรอบเขตโทษของบอลบัตมันจะมีประโยชน์มากกว่าที่โอเดกาจะลงมาล้วงบอลเพื่อทำเกมอย่างที่บอกไปทำให้การที่โอเดกาดครับได้รับบอลจากการที่โยเคเลสพยายามไถ ชนกับกองหลังจนกระทั่งเข้ากรอบเขตโทษเนี่ยบอลมาตกถึงโอเดกาดโอเดกาดจ่ายให้เดคาไลส์ก็เลยยิงง่ายๆเข้าประตูไปครับผู้เล่นเดอะเชอรี่ครับพอเสียประตูนำ 2-1 ให้กับอาร์เซนอลเหมือนฟอร์มชะงักไปซะอย่างนั้นไงเหมือนกับช็อกครับตกใจว่าแบบครึ่งแรกทำมาดีแล้วอะ แล้วครึ่งหลังมาเสียง่ายแบบนี้มันดูท้อไปเลยนะครับและก็กลายเป็นอาร์เซนอลครับที่คุมเกมได้ทุกอย่างนะแล้วก็พยายามบุกเพื่อหวังยิงประตูที่3ให้ได้ครับ เหตุผลที่3ครับที่ทำให้อาร์เซนอลสามารถปิดจ็อบเกมนี้ได้นั่นก็คือการเปลี่ยนตัวครับปีกทั้งสองข้างนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะพอมิเกลอาร์เตต้าเอามาดูเอเก้กับมาติเนลลี่ออกแล้วเป็นบูคาโยซาก้ากับเลอันโดทอสซาลงมาเล่นแทนครับทำให้บอลมัดเนี่ย แบ็คทั้งสองข้างที่ครึ่งแรกเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างสบายครึ่งหลังอาการหนักครับและเป็นทางมิเกลอาร์เตต้าด้วยที่เหมือนเห็นทางสว่าง ถ้าเปรียบเทียบเป็นการแข่งขันชกมวยเนี่ยตอนนี้อาร์เซนอลกำลังต่อยให้บอลมัดเนี่ยเริ่มเป๋แล้วครับและเริ่มเซให้เห็นอาจจะมีการนับ8ของผู้ตัดสินไป1ครั้งละ ทำให้อาร์เซนอลครับเห็นจังหวะที่จะน็อกบอลหมัดได้มิเกลอาร์เตต้าครับอย่างที่บอกไปเลยไม่รอช้ายกเครื่องแนวรุกทั้งแผงไปเลยด้วยการส่งซาก้าทอสซาลงมาแทนปีกตัวจริงไปละรวมถึงกาเบรียลเชซุสครับ ที่ลงมาแทนวิกตอร์โยเคเรสด้วยในช่วงประมาณนาทีที่ 67 ถึง 70 การได้กาเบรียลเชซุสกลับมาฟิตลงสนามเนี่ยเหมือนอาร์เตต้าได้อาวุธที่น่ากลัวเพิ่มขึ้นครับวิธีการวิ่งของกาเบรียลเชซุสกับวิกตอร์โยเคเรสยังต่างกันอยู่กาเบรียลเชซุสครับอาจจะเป็นสไตรเกอร์ยุคใหม่ที่ไฮบริดได้ที่ถูกเป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้จับไปเล่นปีกขวาบ่อยกว่าเล่นกองหน้าตัวเป้าซะอีกนะครับ เพราะการเคลื่อนที่ของกาเบรียลเชซุสเนี่ยแหละหลากหลายกว่าวิกตอร์โยเคเรสวิกตอร์โยเคเรสส่วนมากจะวิ่งหน้าตรงโอเคมันมีบ้างบางจังหวะที่ถ่างออกด้านข้างเพื่อเก็บบอลและก็มีส่วนร่วมกับเกมเพื่อเปิดพื้นที่ด้วยดึงความสนใจจากคู่เซนเตอร์ออกมาแล้วก็เปิดพื้นที่นะครับแต่มันทำไม่ได้เนียนตาเท่ากับกาเบรียลเชซุสครับที่กาเบรียลเชซุสมีความคล่องตัวในการเคลื่อนที่มากกว่านะครับเกมรับของบอร์นมัธเนี่ยปวดหัวเพิ่มมากขึ้นการดึงพื้นที่จากด้านในออกข้างของกาเบรียลเชซุสเนี่ยมันทำได้ตลอดเวลาครับแต่จังหวะของวิกตอร์โยเคเรสมันจะเป็น pattern มากจนเกินไปทำให้เกมรับของคู่แข่งเนี่ยมันมี การชะลอได้ว่าเอ้ยมันออกไปแล้วเว้ยสำหรับโยเคเรสอย่างนั้นฉันยังไม่ออกไปดีกว่ามันจะช้ากว่าการเคลื่อนที่ของกาเบรียลเชซุสนะครับทำให้เวลาเชซุสเคลื่อนที่คู่เซนเตอร์แบ็กบางทีจะ สมาธิตามครับโฟกัสกับเชซุสไงเลยตามเลยเปิดพื้นที่ว่างให้กับเพื่อนเนี่ย ทัพปืนใหญ่เนี่ยสามารถเติมเข้ามาในกรอบเขตโทษเพื่อหาจังหวะยิงหรือจ่ายได้นะครับรวมถึงปีกตัวจริงในเมื่อซาก้ากับทอสซาลงมาแล้วครับสามารถกดดันแบ็คของบอร์นมัธได้ดีกว่าเยอะเลยนะแล้วก็เป็นซาก้าครับที่ลากไปถึงเกือบเส้นหลังตบกลับมาให้กับเดคลานไรซ์ซัดประตูที่2ของตัวเองและเป็นประตูหนีห่าง3-1ครับแม้ว่าบอร์นมัธของอันโดนีอิลาโอล่าจะแก้เกมได้ดีในระดับหนึ่งพอถูกนำห่าง2สกอร์แล้วนะครับเมื่อส่งตัวสำรองอย่างอาลีจูเนียร์ครูปิครับลงสู่สนามแล้วเนี่ยเขาก็ตอบแทนความไว้วางใจของอิลาโอล่าด้วยการซัดสุดสวยนอกกรอบเขตโทษ ให้เดอะเชอรี่ไล่มา2-3ถึงแม้สถิติการลุ้นทำประตูของบอร์นมัธจะดูดีกว่าอาร์เซนอลแต่ประสิทธิภาพ สู้อาร์เซนอลไม่ได้ครับอาร์เซนอลมีโอกาสไม่มากแต่พอมีแล้วสามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้นี่คือปัญหาใหญ่ของบอร์นมัธในตอนนี้ครับนั่นคือเรื่องของการจบสกอร์รวมถึงนัดนี้ครับอาจจะเป็นนัดอำลาของอองตวนเซเมโยกับบอร์นมัธกับการได้เล่นที่วิตาลิตี้สเตเดียมเป็นนัดสุดท้ายละก็รู้แหละเราเห็นอยู่ว่าเซเมนโยครับเหมือนจะพยายามโฟกัสกับเกมเหมือนจะพยายามช่วยบอร์นมัธเต็มที่แต่ หายไปจากเกมเลยแสดงว่า ส่วนหนึ่งอาจจะต้องยกความดีความชอบให้กับเกมรับอาร์เซนอลอีกส่วนหนึ่งคือสภาพจิตใจของอองตวนเซเมโยชัดเจนว่าอยากย้ายทีมแล้วครับส่งผลต่อเกมรุกบอร์นมัธในแมตช์นี้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้บอร์นมัธคงต้องเร่งหาตัวตายตัวแทนของอองตวนเซเมโยหรือ ต้องซื้อตัวทีเด็ดเข้ามาเพิ่ม ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยบอร์นมัธ น่าจะเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับกับการพาตัวเองกลับไปอยู่กลางตารางหรือกลับขึ้นไปลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนั่นเองนะครับจบเกมครับอาร์เซนอลก็เลยได้3คะแนนสุดสำคัญนี้ไปแล้วก็ทิ้งห่างแอสตันวิลล่าที่ขยับขึ้นมาอยู่รองจ่าฝูงชั่วคราวนะห่างกันอยู่6คะแนนด้วยกันนะครับถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เนี่ย ก็จะบี้อาร์เซนอลเหลือ4คะแนนด้วยกันนะทำให้อาร์เซนอลครับก็ยังสบายใจขึ้นนะแต่กลางสัปดาห์เนี่ยได้กลับเล่นเอมิเรตส์สเตเดียมก็จริงแต่เจอศึกหนักเพราะจะพบกับลิเวอร์พูลถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์สำคัญเลยนะถ้าอาร์เซนอลสามารถผ่านลิเวอร์พูลมาได้การลุ้นแชมป์ซีซั่นนี้ ก็ต้องบอกว่าขยับใกล้เข้ามาแล้วล่ะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนท้ายคลิปแบบนี้ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง POJJI SAY รวมถึง Hardcore บอลไทย by POJJI SAY ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย